สวัสดีครับ พบกับบ่าวเพชรลูกข้าวเหนียวพาเพลินคือเราครับวันนี้ ออก วันนี้เลิกงานมาแต่เว้นครับว่าสิออกมาเลาะหา เมืองไม้นะครับไม้ที่สิหาปลาครับ แล้วตามไปน้ำกันได้ครับ ไปครับ วันนี้ พามาพ่ออยู่กับ สถานที่นะครับเป็นไม้หัวเรือนะครับไม้เนี่ย เป็นไม้หัวเรือเขาเฮ็ดเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ มันจะมีน้ำหน่อยครับ ไปแล้วคุณก็จะเป็นคลองครับ มันก็จะย้อนแสงน้อยนะครับ คลองออกไปทะเลเลยครับ มันจะพามาเมืองไม้นี่ก่อนนะครับ ว่ามันจะมีโอกาสป่ะครับแต่ว่าน้ำขุ่นมากครับเพราะว่าเขาเฮ็ด ก่อสร้างนะครับ ครับพวกจะน้ำมองไปเห็นป่าแล้วครับ เดี๋ยวตามกันไปเมืองนะครับ ไปครับ เอา เริ่มเดินทางนะครับ เพื่อจะไปตามหาไม้สำหรับการยิงปลาหรือว่าการไปตกเบ็ดนะครับในรอบหน้าหรือว่าการหาอยู่หากิน สไตล์ของเขานะครับ การหาอยู่หากินสไตล์ อันลูกข้าวเหนียวพาเพลินครับผม พาไปเมืองนะครับ ไปครับ เอาละครับเท่ากับมาถึง อัน เนี่ยก็ครับ จุดพักนะครับจุดพักรถ มันจะเป็นที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่งสำหรับ พวกออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะครับแล้วก็มานั่งพักกันอยู่นี่นะครับ มันจะมีอย่างมั่งนะครับเขาก็จะมีบอกว่าตรงนี้มีสัตว์อย่างแน่นั่งสี่นะครับ แล้วก็เขาก็ไปเมืองเขาก็นั่งเล่นหรือว่าก็นั่งอ่านป้ายอะไรนะครับ มันจะมี รูปให้เมืองว่าตรงนี้จะมีสัตว์ประเภทนกอินทรีนะครับ นกกระจิบ นี่ฮอดนาคนะครับนาค ตัวนาคก็มีนะครับ อยู่นี่ ป่านะครับป่าที่มีอยู่ ป่าที่อยู่นี่ก็จะมีนะครับมีพวก บ้านเขาเอ่ยยังนะครับเนี่ย จอนฟอนนะครับ มีรูปนะครับแต่ว่ามันก็ฝนตกค่ำแน่ อย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นจอนฟอนนะครับ จอนฟอน พวกหญ้าพวกนี้นะครับจะเป็นนี่ครับไม้นี่ไม้สวยมากเลยครับ ไม้ตัวนี้สวยมากๆครับ เป็นข้องใหญ่ ใหญ่เลยนะครับ ไม้นี่สุดยอดครับไม้นี่ ถ้าเอาเบ็ดมานี่น่าจะได้การอยู่ครับ คันลงตีเบ็ดนี่ได้น่าจะได้เยอะครับ ไปครับเข้าไปเมืองไม้ต่อไปครับ นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม้อย่างนี้ครับ บ่ได้เอาเบ็ดมาแล้วครับเบ็ด มันบ่ได้ถือมาแล้วครับ นะครับไม้ ไม่ได้มากๆครับ ลมมันแห้งครับ ลมแห้งมากครับ รอเพชรมาเต้น สามารถเต้นหนังกระติกนะครับ แต่ยังไม่ลงเพชรอยู่นะครับ จะได้มากๆครับ ครับ เมื่อกี้นี่ผ่านมานะครับเห็นแวบๆนะครับป้ายอยู่ป้ายหนึ่งเตือนนะครับ สำหรับคนไทยในเกาหลีนะครับ ป้ายนี้ เลยนะครับ มันจะเป็นป้ายห้ามตกเบ็ดนะครับ ห้ามตกเบ็ดมาได้ครับ สำหรับเขาจะติดป้ายไว้เป็นบางจุดบางจุดนะครับ เราจะห้ามตกเบ็ดนะครับจุดตรงไหนที่ห้ามตกเบ็ดแน่สินะครับ ห้ามตกเบ็ดนะครับถึกปรับถึง300 3แพ็คมานอนคือว่า3 ล้านนะครับ3 ล้านวอนนะครับถึกจับนะครับ ระวังนะครับสังเกตป้ายนี้ดีครับผู้ใดที่ไปตกเบ็ดนะครับ ให้ระวังไว้นะครับป้ายแบบนี้นะครับ ห้ามตกเบ็ดนะครับอันตรายนะครับ ฝากเตือนทุกๆคนนะครับ กลับมาหมองเก่าครับพี่น้อง ไปทางพูดเราถือป้ายนะครับถือป้ายเขาห้ามตกเบ็ดนะครับเขาก็ บ่งสิไปใช้เขาก็มาเล่นอยู่บ่อกบคือเก่านะครับตรงนี้บ่มีปัญหาแล้วครับ มาหาเมืองกบนะครับเพื่อเจอ ได้สักโตนะครับ ลองไปย่างมึงก่อนครับ ช็อตเด็ดครับพี่น้องได้ตัวหนึงครับ หนังกระติกครับหนังกระติกใส่เมื่อกี้ครับ กลับมาซ้ำไม้เก่าครับพี่น้องมึงว่ามีป่าอยู่บ่ครับ แต่คุณเชื่อว่าจะเห็นตัวอยู่นะครับ แต่มันจะมีหลายคืองวดที่แล้วบ่ครับ เนี่ยครับไม้เก่านะครับ รอมึงนะครับ ได้ช็อตเด็ดช็อตหนึ่งครับได้ปลาตัวหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ